สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Jadotville สมรภูมิแผ่นดินเดือด เรื่องราวของทหารไอริชที่ถูกส่งเข้าไปในประเทศคองโก เนื่องจากตอนนั้นกำลังมีการแย่งชิงเหมืองทองที่กาตังกา พวกเขาจึงต้องเข้าไปดูแลความสงบ แต่แล้วพวกเขากลับถูกกลุ่มอาชญากรที่เป็นทหารรับจ้างเข้ามาล้อมเอาไว้ทุกทิศทุกทาง จนเหล่าทหารไอริชไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากจะหันหน้าเข้าต่อสู้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องมาที่นายกรัฐมนตรีของประเทศคองโก เขาโดนกลุ่มติดอาวุธเข้ามาบุกชิงตัวและจับตัวเขาไป ซึ่งผู้ที่ออกคำสั่งเขามีชื่อว่ามองแฟร์นายกรัฐมนตรีเมื่อเห็นมองแฟร์เขาจึงได้บอกกับมองแฟร์ไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในประเทศคองโกแห่งนี้เป็นของประชาชนไม่ใช่ของประเทศมหาอำนาจที่คอยที่จะยึดที่นี่รวมถึงคุณด้วยมองแฟร์แต่มองแฟร์เขาก็ไม่ได้สนใจและสั่งให้ลูกน้องฆ่านายกรัฐมนตรีลงไป ซึ่งเรื่องราวของปัญหานี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เมื่อสงครามเย็นภายในแอฟริกานั้นจบลง ประเทศมหาอำนาจก็ต่างเข้ามาพยายามจะยึดทรัพยากรภายในแอฟริกา ส่วนประเทศคองโกแห่งนี้ฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้พวกเขาก็ไม่ถูกกัน ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะยึดจังหวัดที่มีชื่อว่ากาตังกา เนื่องจากที่นี่นั้นมีเหมืองแร่ขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันมองแฟร์สามารถฆ่านายกรัฐมนตรีได้แล้ว และเขาก็สามารถยึดที่นี่มาได้ ฝั่งสหประชาชาติได้รู้ข่าวนี้ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะส่งทหารไอร์แลนด์ไปเพื่อรักษาความปลอดภัยเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย และผู้ที่เสนอแนวทางนี้เขามีชื่อว่าคอนเนอร์ ไม่นานทหารของไอร์แลนด์กลุ่มนี้เขาก็ได้รับคำสั่ง และเขาก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปที่นั่น ซึ่งผู้นำของทหารก็มีชื่อว่าผู้พันควินแลนด์ เขาได้เล่าให้กับลูกน้องของเขาฟังเกี่ยวกับสมรภูมิต่างๆ ว่าแต่ละกองทัพนั้นใช้กลยุทธ์อะไรบ้าง เพื่อให้ลูกน้องนั้นเตรียมตัว จนในวันถัดมาผู้พันควินแลนด์ก็ได้แต่งตัวออกไปทำงานปกติ ก่อนไปเขาก็ได้เต้นรำกับภรรยาจนเสียงโทรศัพท์นั้นได้ดังขึ้นคำสั่งนั้นได้มาแล้วเขาต้องออกเดินทางไปที่กาตังกา ทหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ นายได้เตรียมพร้อมญาติๆเข้ามาร่ำลาทุกคน และขอให้ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย เมื่อใกล้ถึงเวลาเดินทางทหารทุกคนก็ต้องมาเข้าแถว และผู้พันควินแลนด์ก็ได้ออกมากล่าวกับทุกคนว่า พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่คือทหารไอริชกลุ่มที่สองที่จะถูกส่งเข้าไป ส่วนทหารไอริชกลุ่มแรกที่ถูกส่งเข้าไป มีรายงานว่าเสียชีวิตไปแล้วถึง เก้า คน และถึงแม้ว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่จะเป็นมือใหม่ แต่พวกเราได้รับหน้าที่มาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ ส่วนที่ประเทศคองโก ตอนนี้มองแฟร์นั้นสามารถยึดอำนาจได้ทุกส่วนแล้ว เขาได้รู้เรื่องที่สหประชาชาติได้ส่งกองกำลังไอริชเข้ามาภายในประเทศนี้ เขาจึงได้พูดออกสื่อไปว่า เขายินดีต้อนรับกองกำลังจากสหประชาชาติ แต่ถ้ามาแล้วก่อปัญหาให้กับเขาแล้วก็เขาคงต้องจัดการให้สิ้นซาก ส่วนฝั่งสหประชาชาติเมื่อเห็นว่าเป็นแบบนั้นแล้ว เลขาธิการใหญ่อย่างเด็กแฮมจึงได้เรียกคอนเนอร์ผู้ที่เสนอโครงการนี้เข้ามาคุยและบอกว่าเขาอยากให้คอนเนอร์เข้าไปภายในกาตังกาด้วย เพื่อคอยหยุดแผนการของมองแฟร์ ส่วนในด้านของมองแฟร์เขาก็ได้ติดต่อหาเจ้าของเมือง เพื่อบอกว่าตอนนี้ทหารไอริชได้เข้ามาที่กาตังกาแล้ว เขานั้นอยากจัดการทหารกลุ่มนี้ ซึ่งเจ้าของเมืองก็ได้คุยกับมองแฟร์ว่าเขาจะเตรียมทหารรับจ้างจำนวน หนึ่งพัน นาย เป็นทหารรับจ้างที่เก่งที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้ เพื่อให้มองแฟร์ได้ใช้ในการกำจัดเหล่าทหารไอริชที่เข้ามา ส่วนฝั่งทหารไอริชนำโดยควินแลนด์ตอนนี้พวกเขาได้มาถึงที่ที่จะประจำการแล้วแต่กองประจำการของพวกเขาก็เป็นทำเลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะมันได้อยู่กลางที่โล่งแจ้งเขาจึงได้สั่งให้ทหารทุกนายจับพลั่วขึ้นมาและขุดหลุมหลบภัยรอบๆกองประจำการแห่งนี้เช่นเดียวกันกับคอนเนอร์ตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงคองโกแล้วและนายพลราชนะก็ได้เข้ามารับเขาซึ่งนายพลคนนี้ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมองแฟร์พวกเขาจึงได้เข้ามาร่วมประชุมวางแผนกันโดยแผนได้ออกมาว่าจะให้ลูกน้องของนายพลราชนะบุกเข้าไปก่อนเพื่อแสดงให้ทหารคนอื่นๆเห็นว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้และอาจจะเป็นแรงผลักดันให้ทหารคนอื่นๆลุกขึ้นต่อสู้กับพวกมองแฟร์และในฝั่งทหารไอริชตอนนี้พวกเขาก็กำลังขุดหลุมหลบภัยแต่ก็ได้มีทหารคนหนึ่งสังเกตเห็นว่ากำลังมีใครบางคนยืนมองพวกเขาอยู่ภายในป่าเขาจึงเอาไปบอกกับผู้พันควินแลนด์และเมื่อควินแลนด์ได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้ออกมาดูแต่ก็ไม่พบใครต่อมาเมื่อถึงเวลาการกักตุนเสบียงเขาจึงได้เอาทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปภายในเมืองกับเขาไปที่ร้านขนมปังแห่งหนึ่งพร้อมกับซื้อขนมปังและเสบียงอื่นๆตามจำเป็นจนได้มีหญิงชาวบ้านคนหนึ่งหันมาบอกกับควินแลนด์ว่าแท้จริงแล้วคนในเมืองนี้น่ะไม่ชอบสหประชาชาติเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ชอบวิธีที่สหประชาชาติส่งนายกรัฐมนตรีคนก่อนมาและควบคุมเมืองแบบเมื่อก่อนซึ่งนายกรัฐมนตรีคนที่ว่าก็คือคนที่เสียชีวิตตอนต้นเรื่องควินแลนด์จึงได้กล่าวขอบคุณสำหรับข้อมูลและก็ได้บอกเธอไปว่าเขามาทำตามหน้าที่จากนั้นเขาก็ได้ถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับบาร์ใกล้ๆแห่งนี้เพราะควินแลนด์และลูกน้องต้องการที่จะไปดื่มกันสักหน่อยแต่พอเข้ามาภายในร้านกลับมีทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งซึ่งหัวหน้ากลุ่มก็ได้ชวนให้ควินแลนด์ไปดื่มเหล้ากับเขาโดยหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มนี้เขามีชื่อว่าเรเน่เขาได้เริ่มพูดกับควินแลนด์ว่าเขาได้ค้นดูประวัติของทหารไอริชกลุ่มนี้แล้วว่าเคยรบที่ไหนมาก่อนไหมซึ่งคำตอบก็คือไม่เคยรบที่ไหนมาก่อนเลยเมื่อเขาพูดจบเขาก็ได้หัวเราะเยาะควินแลนด์พร้อมกับพูดถามควินแลนด์ไปว่าแล้วต่อไปจะมีแผนอะไรอีกและแน่นอนว่าควินแลนด์นั้นไม่ตอบแต่ควินแลนด์กลับพูดแผนทั้งหมดที่เรเน่เคยใช้รบในทุกๆที่ให้กับเรเน่ฟังทำให้เรเน่นั้นอึ้งเป็นอย่างมากว่าควินแลนด์ไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนดูเหมือนว่าควินแลนด์นั้นเขาจะทำการบ้านมาอย่างดีแถมเรเน่ก็ยังรู้เรื่องที่ควินแลนด์สั่งลูกน้องให้ขุดหลุมรอบๆนั่นอีกด้วยจากนั้นเรเน่กับควินแลนด์ก็ได้ลุกขึ้นทั้งสองคนพร้อมกับกล่าวขอบคุณกันและกันส่วนควินแลนด์ก็ได้ออกมาจากร้านทันทีตอนนี้เขารู้สึกไม่ค่อยดีซะแล้วที่ทหารรับจ้างเข้ามาอยู่กลางเมืองแบบนี้ถึงพวกมันจะบอกว่าเข้ามาเพื่อปกป้องเหมืองก็เถอะเมื่อกลัวว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นควินแลนด์จึงได้อยากโทรหาภรรยาเป็นอย่างมากเขาจึงออกตามหาตู้โทรศัพท์แต่มันก็ไม่มีจึงได้เจอบ้านหลังหนึ่งที่ดูท่าทางจะมีฐานะเขาจึงเข้าไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อจะขอคุยโทรศัพท์แต่คนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้กลับเป็นหญิงสาวที่บอกกับควินแลนด์ในร้านขนมปังก่อนหน้านี้เธอจึงได้ไล่ควินแลนด์นั้นกลับไปแต่ควินแลนด์ก็พยายามขอร้องเธอว่าเขาแค่อยากจะคุยกับภรรยาเธอจึงยอมให้ควินแลนด์ใช้โทรศัพท์และเขาก็ได้โทรหาภรรยาอย่างที่ตั้งใจ ซึ่งภรรยาก็ได้ให้กำลังใจควินแลนด์ไปว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาที่ค่ายควินแลนด์ได้บอกกับลูกน้องว่าทหารรับจ้างที่พวกเราเจอภายในบาร์พวกมันต้องเป็นคนของมองแฟร์แน่ๆจึงได้ให้จ่าคนหนึ่งไปแจ้งกับคอนเนอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่คอนเนอร์กลับตอบมาว่าควินแลนด์นั้นคิดมากเกินไปไม่มีใครกล้าโจมตีกองกำลังของสหประชาชาติหรอกและให้จ่าคนนี้กลับไปบอกกับควินแลนด์เมื่อควินแลนด์ได้รู้ข่าวแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทุกอย่างต้องขึ้นกับคอนเนอร์อย่างเดียวสิ่งที่เขาทำได้ก็มีเพียงแค่รอคำสั่งจากคอนเนอร์และเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือแต่จากสถานการณ์ในตอนนี้มันทำให้ทหารไอริชที่อยู่ที่นี่พวกเขาเริ่มที่จะคุยกันแล้วว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าบางคนนั้นก็ได้กลัวมากและคิดไปว่าพวกเขาอาจจะต้องตายภายในคืนนี้ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาที่คิดแบบนั้นเพราะนี่คือศึกแรกของพวกเขาแต่ก็โชคดีที่คืนนี้นั้นยังไม่มีอะไรและหนังก็ตัดภาพมาที่คอนเนอร์ก่อนหน้านี้คอนเนอร์ได้วางแผนกับราชนะเพื่อเข้าไปยึดสถานีวิทยุของกาตังกามาจากมองแฟร์ซึ่งการยึดสถานีวิทยุครั้งนี้พวกเขาสามารถยึดมาได้แต่ทหารของราชนะกลับฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปกว่า สามสิบ คนทำให้คอนเนอร์นั้นหัวเสียเป็นอย่างมากที่ทหารของราชนะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จนเผลอฆ่าประชาชนและถ้าสหประชาชาติรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็เขาต้องซวยแน่ๆเขาจึงได้สั่งให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับในฝั่งของมองแฟร์เขาก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆเช่นกันเขาได้ส่งมือขวาไปหาเรเน่เพื่อบอกให้เรเน่เอาทหารรับจ้างของเขาที่อยู่ในมือไปสั่งสอนทหารของฝ่ายนั้นหน่อยเพราะตอนนี้พวกมันเริ่มจะลงมือกันแล้วเรเน่จึงบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้และที่เรเน่จะไปบุกก็คือค่ายของควินแลนด์ที่เขาดูแลอยู่ในตอนนี้ซึ่งตอนนี้เหล่าทหารของควินแลนด์ก็กำลังเข้ามาภายในโบสถ์เพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนาของพวกเขาโดยเหลือไว้เพียงพลซุ่มยิงคนเดียวเท่านั้นเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่แล้วพลซุ่มยิงกลับมองไปเห็นด้านนอกว่าตอนนี้ฐานบัญชาการของพวกเขากำลังโดนเหล่าทหารรับจ้างล้อมเอาไว้หมดแล้วเขาจึงพยายามตะโกนบอกเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเลยพลซุ่มยิงจึงได้เล็งไปที่ระฆังและทำให้พวกเขานั้นรู้ตัวพร้อมกับวิ่งออกมาหยิบอาวุธซึ่งตอนนั้นเองเหล่าทหารรับจ้างก็ได้บุกเข้ามาโชคดีที่เหล่าทหารไอริสพวกเขาได้สร้างหลุมหลบภัยไว้ก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขาสามารถตอบโต้ได้อย่างดีส่วนควินแลนด์ก็พยายามติดต่อไปหาคอนเนอร์เพื่อขอกำลังเสริมแต่ปลายสายกลับพูดแค่ว่าตอนนี้การยึดสถานีวิทยุนั้นเป็นไปได้ด้วยดีและสถานการณ์ราบรื่นดีปกติควินแลนด์ก็พยายามบอกว่าถ้ามันราบรื่นทำไมมีคนมาโจมตีพวกเขาแต่ปลายสายก็พยายามบ่ายเบี่ยงเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเหมือนว่าทางนั้นจะพยายามพูดให้สถานการณ์มันเป็นปกติเพื่อให้ทางสหประชาชาตินั้นจับไม่ได้ว่าแผนการของคอนเนอร์ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตายไปกว่า สามสิบ คนเขาพยายามปกปิดเรื่องนี้อย่างสุดความสามารถแต่ฝั่งของควินแลนด์นั้นต้องลำบากเขาได้สั่งการให้ลูกน้องต้านเอาไว้ให้ได้และนี่ก็คือศึกแรกของพวกไอริสแต่พวกเขากลับทำได้ดีเกินคาดพวกเขาสามารถไล่เหล่าทหารรับจ้างกลับไปได้จนหมดศึกในครั้งนี้เหล่าไอริสนั้นชนะและควินแลนด์จึงได้สั่งการให้พลวิทยุติดต่อไปหาคอนเนอร์พร้อมรายงานสถานการณ์แต่ปลายสายกลับบอกมาแค่ว่าให้พระเจ้าคุ้มครองและยึดฐานทัพนั้นไว้ให้แน่นนี่มันเหมือนกับว่าพวกเขานั้นกำลังจะโดนทิ้งควินแลนด์นั้นได้โมโหเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนฝั่งของเรเน่ตอนนี้เขาได้รู้แล้วว่าเขาประมาณการฝีมือของไอริสนั้นต่ำเกินไป ครั้งนี้เขาจะพาทหารกลับไปมากกว่าเดิมซึ่งครั้งนี้เขาได้เตรียมกองกำลังทหารของเขาไปมากกว่า สามพัน นายเมื่อวางแผนเสร็จแล้วเรเน่ก็ได้เริ่มที่จะไปโจมตีพวกควินแลนด์อีกครั้งหนึ่งส่วนฝั่งของควินแลนด์ตอนนี้เขาได้ติดต่อไปหาคอนเนอร์อีกครั้งหนึ่งควินแลนด์ต้องการกำลังสนับสนุนต้องการอาวุธและต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะตอนนี้พวกเขานั้นกำลังแย่กระสุนของพวกเขาก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน นัดและอาวุธของพวกเขาก็เหลือเพียงแค่อาวุธเก่าแถมอาวุธหนักอย่างปืนครกพวกเขาก็มีไม่มากสักเท่าไหร่แต่คอนเนอร์กลับเข้ามาพูดกับควินแลนด์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับควินแลนด์ตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่การดิ้นรนครั้งสุดท้ายของมองแฟร์เดี๋ยวมันก็จบลงแล้วให้ควินแลนด์และลูกน้องยึดฐานที่นั่นไว้ให้มั่นที่สุดเพราะพวกเขาไม่มีเวลาไปช่วยที่นั่นหรอกพวกเขามีภารกิจสำคัญกว่านั้นต้องทำเกียรติยศต่างๆที่พวกเขานั้นจะได้ซึ่งควินแลนด์ก็ได้บอกกับคอนเนอร์ไปว่าคอนเนอร์นั้นไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสถานการณ์ในฝั่งนี้ตอนนี้ฝั่งพวกเขาที่ต้องการมากที่สุดก็เพียงแค่ความช่วยเหลือเท่านั้นแต่คอนเนอร์กลับไม่สนใจและเขาก็ได้บอกให้นายพลอีกคนหนึ่งบอกกับพวกควินแลนด์ไปว่าให้ทำใจซะและให้อยู่รอดให้ได้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีโทรทัศน์ช่องหนึ่งออกการสัมภาษณ์ของมองแฟร์โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขารับไม่ได้กับที่สหประชาชาติทำในการฆ่าผู้บริสุทธิ์กว่า สามสิบ คนเมื่อคอนเนอร์เห็นดังนั้นเขาจึงได้กลัวเรื่องที่เขาทำผิดพลาดไปจึงได้ขอให้ลูกน้องติดต่อไปหามองแฟร์เพื่อเจรจาส่วนในฝั่งของคอนเนอร์ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากจะช่วยลูกน้องของเขาให้เต็มที่ที่สุดทุกคนที่อยู่ที่นี่เตรียมพร้อมเท่าที่พวกเขาจะเตรียมพร้อมได้และอยู่ๆพวกเขาก็โดนบุกโจมตีอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้พวกมันมาพร้อมกับอาวุธครบมือและจำนวนที่เยอะมากๆล้อมพวกเขาไว้ทุกทิศทุกทางเหล่าทหารไอริสลูกน้องของควินแลนด์พยายามยิงตอบโต้พวกเขาเอาไว้แต่ด้วยจำนวนที่พวกเขามีต่างกันเกินไปควินแลนด์จึงต้องคิดหาทางใหม่แล้วว่าพวกเขาจะเอาชีวิตรอดไปได้ยังไงและเขาก็ได้เห็นว่ามีชายคนหนึ่งใส่สูทสีขาวยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบไม่แน่ว่าชายคนนั้นอาจจะเป็นคนสั่งการเขาจึงได้สั่งให้พลซุ่มยิงยิงชายคนนั้นไปซะทำให้พลซุ่มยิงได้ใช้สมาธิของเขาเป็นอย่างมากโดยการเล็งยิงชายคนนั้นจนสำเร็จซึ่งชายคนนี้ก็คือมือขวาของมองแฟร์เมื่อเรเน่เห็นว่ามือขวาของมองแฟร์นั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้วจึงได้สั่งให้ทหารรับจ้างของเขาถอยทัพกลับไปเพื่อตั้งหลักก่อนและเขาก็ได้ขอเจรจากับควินแลนด์โดยการเจรจาในครั้งนี้พวกเขาต้องเดินออกมาคนละครึ่งทางและแบบตัวต่อตัวเมื่อทั้งสองได้เผชิญหน้ากันเรเน่ก็พยายามบอกกับควินแลนด์ว่าให้ยอมแพ้ซะและปล่อยให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเหล่านักการเมืองพวกเขาคุยกันและตำแหน่งของคุณตอนนี้คุณก็เห็นว่าไม่สามารถยันกองทัพของผมไว้ได้นานหรอกทางเดียวที่พวกคุณจะรอดก็คือการยอมแพ้แต่ควินแลนด์ก็ได้บอกว่าถ้ายังมีการโจมตีพวกเขามาอีกพวกเขาก็จะตอบโต้แบบเดิมในฝั่งของเรเน่จึงได้บอกว่าเกรงว่าเขานั้นจะมีคำสั่งเพิ่มเติมให้โจมตีที่นี่อีกแต่ถึงแบบนั้นควินแลนด์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ามีการโจมตีพวกเขาอีกพวกเขาก็จะตอบโต้มันทำให้การเจรจาของเรเน่ที่ต้องการให้ควินแลนด์ยอมแพ้มันไม่เป็นผลเรเน่จึงได้เสนอว่าเขาอยากเอารถพยาบาลเข้ามาเพื่อรับศพคนตายและเอาคนบาดเจ็บไปรักษา แน่นอนว่าในกฎของสงครามนั้นมันทำได้ควินแลนด์จึงได้ยอมตกลงและเดินกลับไปที่ฐานของเขาส่วนเรเน่ก็ได้เอารถพยาบาลสองคันเข้ามาภายในสนามรบแต่เขากลับไม่ได้มารักษาคนบาดเจ็บเขาได้เอามือสไนเปอร์สองคนลงมาพร้อมกับปืนครกลูกน้องของควินแลนด์สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติจึงได้ตะโกนบอกควินแลนด์แต่นั้นมันก็ไม่ทันแล้วพวกเขาได้ยิงปืนครกเข้ามาภายในฐานและใช้สไนเปอร์ซุ่มยิงลูกน้องของควินแลนด์ทำให้ตอนนี้พวกเขานั้นต้องกลับมาลำบากอีกครั้งหนึ่งแถมยังลำบากกว่าเดิมด้วยเรเน่ได้สั่งกองกำลังของเขาบุกอีกครั้งหนึ่งควินแลนด์จึงได้สั่งให้ลูกน้องเอาปืนครกที่ยังเหลืออยู่ยิงใส่พวกมันเลยพร้อมกับบัญชาการรบไปแบบนั้นซึ่งลูกน้องก็ได้ทำตามอย่างเคร่งครัดควินแลนด์ได้ให้พลซุ่มยิงทำลายฐานของปืนครกและการต่อสู้ก็ได้ดำเนินการต่อไปแบบนั้นเรื่อยๆจนตกเย็นลูกน้องของเรเน่ยังไม่สามารถบุกพวกเขาได้ทำให้ในที่สุดเรเน่ก็สั่งถอนกำลังและพวกควินแลนด์ก็สามารถต้านไว้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อตกเย็นก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนคอนเนอร์ได้นัดพบกับมองแฟร์โดยยื่นข้อเจรจาให้มองแฟร์นั้นหยุดการทำสงครามครั้งนี้ซะมองแฟร์จึงได้ยื่นข้อเสนอกลับไปว่างั้นให้สหประชาชาติอนุมัติให้เขาดูแลเมืองกาตองกาแบบถูกต้องตามกฎหมายคอนเนอร์จึงบอกว่าเขารับข้อเสนอนั้นไม่ได้ทำให้มองแฟร์จึงได้บอกว่างั้นเขาก็ไม่หยุดสงครามเช่นกันการเจรจาครั้งนี้ไม่มีผลอะไรเลยแต่ก่อนที่มองแฟร์นั้นจะไปเขาก็ได้หันกลับพูดกับคอนเนอร์ว่าเขารู้ข้อผิดพลาดของคอนเนอร์ที่ทำลงไปเรื่องที่คอนเนอร์เข้ามายึดสถานีวิทยุจนทำให้มีผู้บริสุทธิ์ตายมากมายและอีกเรื่องหนึ่งมือขวาของเขาโดนสังหารโดยทหารของไอริสเรื่องนี้เขายอมไม่ได้และเขาจะถล่มทหารไอริสพวกนั้นส่วนในด้านของคอนเนอร์ที่ยั้งทหารของเรเน่ไว้ได้แล้วเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาและเขาก็ได้โทรขอกำลังเสริมแบบเร่งด่วนอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาได้รับการตอบกลับมาว่ากำลังเสริมจะไปถึงพวกเขาในพรุ่งนี้เช้าสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คืออยู่ให้รอดถึงพรุ่งนี้เช้ารอจนกว่ากำลังเสริมนั้นจะมาแต่แล้วก็ได้มีปืนครกหลายนัดพุ่งเข้ามาใส่ฐานทัพของพวกเขาแบบไม่ยั้งซึ่งจุดหมายของพวกมันก็คือการทำลายคลังอาวุธของพวกควินแลนด์ควินแลนด์จึงรีบสั่งให้ลูกน้องเข้าไปขนอาวุธออกมาให้หมดก่อนโชคดีที่ส่วนมากพวกเขานั้นสามารถขนอาวุธออกมาได้ส่วนพวกที่ยิงปืนครกเมื่อมันทำภารกิจเสร็จแล้วพวกมันก็ได้กลับไปก่อนปล่อยให้ทหารของควินแลนด์นั้นต้องตกใจอยู่อย่างนั้นแต่ควินแลนด์ก็พยายามให้กำลังใจลูกน้องว่าพรุ่งนี้เช้านั้นจะดีขึ้นเพราะกำลังเสริมกำลังจะมาหาพวกเราสิ่งที่พวกเราต้องทำเพียงแค่ผ่านคืนนี้ไปให้ได้จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่สหประชาชาติตอนนี้เด็กแฮมกำลังโดนตำหนิเป็นอย่างมากเนื่องจากเขานั้นทำแผนผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการส่งคนเข้าไปมองโกล่าช้าทำให้นายกรัฐมนตรีโดนสังหารไปหรือการบุกยึดสถานีวิทยุและทำให้ผู้บริสุทธิ์ล้มตายมากมายตอนนี้พวกเขานั้นได้รู้เรื่องแล้วเลยจะส่งหน่วยงานอื่นเข้าไปเคลียร์สถานการณ์ที่นั่นแต่เด็กแฮมก็ยืนยันว่าที่นั่นเขาสามารถจัดการได้และจะจัดการเองส่วนควินแลนด์ตอนนี้ได้ถึงตอนเช้าแล้วแต่กำลังเสริมนั้นก็ยังไม่มาเขาจึงได้โทรไปที่สถานีวิทยุและเขาก็ได้รับแจ้งข่าวว่าตอนนี้กำลังเสริมนั้นไปไม่ได้พวกเขาได้ส่งกำลังเสริมไปทั้งหมดสามสิบคนแต่สามสิบคนนั้นโดนทหารของมองแฟร์สกัดเอาไว้ทำให้พวกเขาไม่สามารถสู้ทหารของมองแฟร์ได้ ซึ่งตอนนี้ควินแลนด์นั้นก็โมโหเป็นอย่างมากเพราะทำไมส่งมาแค่ สามสิบ คน แล้วสหประชาชาตินั้นทำอะไรอยู่แบบนี้ก็ไม่ต่างจากปล่อยให้พวกเขาตายเลย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น พวกเรเน่นั้นได้เข้ามาโจมตีพวกเขาอีกแล้ว ทหารทุกคนจึงต้องออกไปต้านไว้อย่างเดิม แต่แล้วเหล่าทหารรับจ้างของเรเน่พวกมันก็ได้ถอยกลับ สร้างความงุนงงให้เหล่าทหารของควินแลนด์เป็นอย่างมาก แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้ามาทิ้งระเบิดภายในฐานของพวกเขา และกระหน่ำโจมตีพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อกระหน่ำโจมตีอยู่สักพักพวกมันก็ได้ถอยกลับอีกครั้งทำให้ลูกน้องของควินแลนด์ได้พาคนเจ็บเข้าไปรักษาข้างใน ซึ่งควินแลนด์ก็ได้ไปดูอาการของพวกเขาโชคดีที่ไม่มีใครตาย จากนั้นควินแลนด์ก็เดินออกมาดูสถานการณ์รอบๆ แต่แล้วเขากลับโดนซุ่มยิงจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บ ลูกน้องของควินแลนด์ได้มาหามควินแลนด์เข้าไปผ่าตัดด้านในและเอากระสุนออกได้อย่างปลอดภัย ส่วนในฝั่งของเดเคนตอนนี้เขาอยู่บนเครื่องบินและเขาก็ได้โทรหาคอนเนอร์พร้อมกับตำหนิคอนเนอร์ที่ทำงานผิดพลาด ซึ่งตอนนี้เดเคนเขาก็กำลังเดินทางมาที่กาตังกาเพื่อมาสะสางด้วยตัวเอง แต่แล้วเขากลับโดนเครื่องบินไม่ทราบฝ่ายบินเข้ามาใกล้เขาพร้อมกับโจมตีเครื่องบินของเดเคนจนเครื่องบินตกและไม่มีใครรอดชีวิต ซึ่งเครื่องบินนี้ก็คือเครื่องบินติดอาวุธของพวกทหารรับจ้าง ส่วนในฝั่งของฐานทัพของควินแลนด์ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งได้บรรจุอาวุธพร้อมกับอาหารมาให้กับพวกเขา แต่ยังไม่ทันจะลงจอดก็ได้มีเครื่องบินติดอาวุธเข้ามาพร้อมกับโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาเหล่าทหารไอริชที่อยู่ที่ฐานจึงได้ออกมายิงสกัดเครื่องบินนั้นไว้ทำให้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดอย่างปลอดภัยพร้อมกับส่งเสบียงและอาวุธให้กับพวกเขาได้และรับคนเจ็บไป แต่ขาขึ้นพวกเขากลับโดนยิงใส่เฮลิคอปเตอร์อย่างจังจนทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นตกและคนเจ็บก็ตกลงพื้น โชคยังดีที่ตอนนั้นมันยังไม่สูงทำให้คนเจ็บนั้นยังไม่เสียชีวิต แต่สถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดขีด โทรไปขอกำลังเสริมจากหน่วยหลักของคอนเนอร์ก็โทรติดแต่ก็ไม่มีใครรับ เมื่อเป็นแบบนี้ควินแลนด์จึงได้คิดว่าสหประชาชาติคงทอดทิ้งพวกเขาแล้ว พวกเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะสู้จนกว่าที่พวกเขาจะไม่มีแรงให้สู้ พวกเขาได้สู้อย่างสุดใจและกระสุนของพวกเขาก็ใกล้จะหมด ควินแลนด์จึงได้ให้ลูกน้องไปเก็บปลอกกระสุนมาและทำระเบิดเป็นกับดัก พวกเขาได้วางกับดักเอาไว้และล่อให้ทหารรับจ้างเข้ามาเป็นจำนวนมาก และได้กดระเบิดในครั้งเดียวทำให้พวกเขาสามารถกำจัดทหารรับจ้างได้ทีละหลายคน และให้ลูกน้องวิ่งไปเก็บปืนทหารรับจ้างมาและเอากลับมาสู้ต่อ เวลาได้ผ่านไปอีกหลายชั่วโมง และพวกเขาก็สู้จนกระสุนของพวกเขาแทบจะไม่เหลือแล้ว แต่ทหารรับจ้างกลับมีจำนวนมากอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ควินแลนด์ได้เริ่มคิดแล้วว่าถึงสู้ต่อไปก็พาแต่ให้ลูกน้องตายเปล่า เขาจึงได้ขอยกธงขาวและขอจับมือกับเรเน่ทำให้ทหารไอริชจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ นายรวมถึงควินแลนด์ถูกจับมาที่คุกใต้ดินที่แน่นหนาที่สุดของมองแฟร์ซึ่งตอนนี้เหล่าทหารไอริชทุกคน พวกเขานั้นไม่คิดแล้วว่าพวกเขาจะสามารถรอดชีวิตไปได้ เพราะการโดนจับมาแบบนี้ก็เหมือนรอการประหาร จนเวลาได้ร่วงเลยผ่านไปถึงหนึ่งเดือน ตอนนี้มองแฟร์เขาสามารถเดินหน้ายึดที่นี่ได้แบบเบ็ดเสร็จ และเขาก็กลายเป็นใหญ่ที่นี่ พร้อมกับมีคำสั่งให้ทหารไอริชจำนวน หนึ่ง ร้อยห้าสิบ นายกลับไปที่ประเทศได้ มันเป็นดั่งปาฏิหาริย์ที่พวกเขานั้นสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ครบทุกคน แต่หลังจากที่เขากลับมาที่ประเทศของตัวเองแล้ว พวกเขากลับถูกเลือกปฏิบัติและปฏิบัติกับพวกเขาเยี่ยงคนแพ้ ควินแลนด์พยายามเข้าไปคุยกับนายพลคนหนึ่งว่าพวกเขานั้นต้องการติดเหรียญเกียรติยศให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ แต่นายพลคนนี้ก็ได้บอกกับควินแลนด์ว่าไม่มีใครจะได้ติดเหรียญเกียรติยศทั้งนั้น เพราะพวกนายประกาศยอมแพ้ทำให้สหประชาชาติต้องอับอายขายขี้หน้า และพวกนายทุกคนก็ต้องเตรียมขึ้นศาลทหาร และนี่คือคำสั่งจากคอนเนอร์ ควินแลนด์ที่ได้ยินดังนั้นเขาจึงได้ต่อยหน้าผู้พันนี้ไปหนึ่งหมัด และได้เดินกลับมาขอโทษลูกน้องทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่พาทุกคนไปเจอเรื่องแย่ๆ แต่ทหารทุกคนที่เขาช่วยชีวิตกลับมา ทุกคนกลับภูมิใจในตัวของควินแลนด์และเข้าใจที่ควินแลนด์ทำดี โดยข้อจำกัดหลายๆอย่างที่พวกเขาเจอทางด้านอาวุธและสภาพแวดล้อมรวมถึงจำนวนคน พวกเขาสู้มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว และที่ควินแลนด์ตัดสินใจยอมแพ้ก็เพราะว่าอยากช่วยทหารทุกคนให้รอดชีวิต พวกเขานั้นเคารพการตัดสินใจของควินแลนด์และพวกเขาก็นับถือควินแลนด์เป็นอย่างมาก ก่อนที่พวกเขาทุกคนจะแยกย้ายกลับไปหาครอบครัว ส่วนควินแลนด์เองเขาก็สามารถกลับมาหาภรรยาของเขาได้อย่างปลอดภัย เธอยังคงภูมิใจในตัวสามีของเธอเสมอไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นแบบไหน และท้ายที่สุดเวลาที่พวกเขาใช้รบก็เป็นจำนวนถึง ห้า วัน แต่ไม่มีใครเสียชีวิตทำให้เหล่าทหารทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นายถูกกล่าวขานในชื่อของจาเดวิดแจ็ค ส่วนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ทางสหประชาชาติก็ได้เก็บมันเป็นความลับมาตลอดเรื่อยมา ในด้านของคอนเนอร์เขาก็ได้ลาออกจากสหประชาชาติ และได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีอาวุโสที่ประเทศไอร์แลนด์ ส่วนเรเน่ผู้นำทหารรับจ้าง เขาได้ออกปฏิวัติทหารของแอฟริกา จนเขาได้กลายเป็นตำนานคนหนึ่ง ส่วนมองแฟร์หลังจากที่เขาได้อำนาจมาเขาก็พยายามแยกกาตังกาออกจากคองโก แต่ในที่สุดเขาก็ทำไม่สำเร็จและหนีออกนอกประเทศไปทำให้เขาถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏ ในเวลาต่อมาเขาได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หัวใจวายในขณะที่เขากำลังโดนตามจับตัว และในเวลาต่อมาในปี สองพันห้า ควีนแลนด์และเหล่าลูกน้องของเขาที่รอดชีวิต พวกเขาก็ได้รับการเชิดชูเกียรติว่าเป็นวีรบุรุษของไอร์แลนด์ และหนังก็ได้จบไปครับ ส่วนในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ เจ็ดจุดสอง คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และสุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ